สวัสดีครับวันนี้ก็มาพ้อกับอ้ายชัดวัยรุ่นทำกิน Channel เช่นเคยครับผม พ้อกันกับบรรยากาศยามเที่ยงๆครับเพราะว่าเมื่อเช้าอ้ายชัดได้ขึ้นขวดแก้วมาขาย มาส่งสนามชัยเขตครับผม ก็เลยหาซื้อของกลับไปครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงแล้วครับผมร้านอาหารตามสั่งครับผม เมื่อเช้าได้มากับตันหาครับผม เมื่อเช้าอ้ายชัดเอามากับมีขวดสีแดง สีเขียว สีขาวครับผม ได้ตันหาได้3,500 บาทครับผม พอได้แก้ขัด ได้มีทุนหมุนซื้อต่อครับ แล้วก็ มีกำไรไว้ซื้อกินซื้ออยากครับผม ยากแต่ละมื้อแต่ละเว็นน่ะ ยากแต่นำกับข้าวกับน้ำครับผม มื้อเช้าอ้ายชัดก็แวะเอาของ ลูกค้า อยู่ในป่ายาง ก็ได้ขวด แก้วกับขวดน้ำกรดครับพลาสติกใสครับผม ชัดก็แวะกินข้าวนี่ครับร้านอาหารข้างทางครับผม เส้นไปสนามชัยเขตครับกำลังสิกลับบ้านครับผม อยู่สนามชัยเขต ท้องฟ้าบรรยากาศก็มืดครึ้มมาแล้วครับ ลมมาเย็นเย็นครับ โอเคครับผมอ้ายชัดขอตัวไปกินข้าวก่อนครับผม มื้อนี้ชัดก็ซื้อได้แล้วบ้านหลังหนึ่ง มาครับผมกินข้าวครับผม กะเพราหมูสับครับ เที่ยงแล้วหาข้าวหาน้ำกินนำอ้ายชัดเด้อครับ แซ่บๆเหมือนกันครับ กินข้าวอิ่มเรียบร้อยครับผม เดินทางไปต่อครับ เป็นกำลังใจกันสู้ต่อไปครับผม บ่ว่าเศรษฐกิจสิเป็นจั่งใดครับผม กำลังใจให้กัน ให้กำลังใจกันครับผม สู้ต่อไป โอเคครับ มาลุ้นนำกันว่าชัดจะได้ของเต็มรถบ่ เดินทางต่อครับผม ผ่านไปอีกมื้อแล้วครับผม กำลังเดินทางกลับบ้านครับ จากครึ่งวันมา ก็ได้ของเต็มรถอยู่จักหน่อยครับ บ่ล้นรถปานใดครับ ตอนนี้ชัดกำลังเดินทางกลับบ้านครับผม มืดคาตาเลยครับผม เอาเป็นว่าถึงบ้านแล้วอ้ายชัดสิได้ถ่ายให้เบิ่งนะว่าสิได้ของอิหยังแหน่เนาะครับผม ตอนนี้มันจอดแล้วก็ถ่ายให้เบิ่งบ่ได้ เพราะว่าถนนมันเปลี่ยวครับผม โอเคครับผม กว่าสิถึงบ้านนายาวก็ประมาณอีก 10 กว่ากิโลครับ พ้อกันอยู่บ้านครับผม สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามเช้าครับ หลังจากเมื่อคืนนี้มาฮอด 2 ทุ่ม ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งว่าได้ของหลายส่ำใดครับผม บรรยากาศยามเช้าครับ ลมเย็นวีวีมาแล้วครับผม สวัสดีทักทายวันใหม่ครับผม มาแต่เช้าเลยครับ นี่แหละครับ ได้มาเมื่อวานก็มีพลาสติกใสครับ ใสแกะ ได้กระดาษครับ ได้ขวดครับผม ได้ล้อคากระทะมาวงหนึ่ง ได้ล้อมอเตอร์ไซค์มาครับผม คายางก็ต้องมางัดออกเอาครับ เมื่อวานก็ไปเคิ่งมื้อเนาะ ภาพรวมๆ ก็ได้ประมาณนี้ครับ นิดเดียว บ่เต็มรถดีปานใดครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังแวะมาทักทายส่งกำลังใจพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมคลิปของไอ้ชัดตั้งแต่ต้นจนจบครับ ขออวยพรให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนมีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาคือเก่าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ